ครับก็ เป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับ ที่อเมริกา ก็เพื่อนชวนไปขี่มอเตอร์ไซค์แต่ก็จริงๆ ถ้าเพื่อนไม่ชวนก็จะไปอยู่แล้ว เดี๋ยวจะเอามอเตอร์ไซค์ครับ คันนี้ Ducati 998 นะครับ เป็น 998S Ben Bostrom Limited Edition ไปขี่นะครับพร้อมหมวกนี่เลย หมวก KYT NZ Les La Porta Limited Edition เหมือนกัน ก็ เดี๋ยวจะไปขี่ขึ้นเขาครับ เอา GoPro ไปด้วยไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าปกติแล้วไม่เคยถ่ายเองเลยแฟนถ่ายให้ตลอด ครับ เมื่อกี้ก็ตอนขี่มาเกิด ปัญหานิดหน่อยครับ ไอ้เมาส์ GoPro ที่ติดอยู่เนี่ยมันแตกแล้วก็หล่นทำให้ GoPro เนี่ย ร่วงไปอันหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังเหลือ GoPro จีนที่แบบไว้ใช้ติดหน้ารถอีกนิดนึง ไว้ใช้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย แทนที่จะได้ถ่าย GoPro ชัดๆใช่ไหม ก็ไม่ได้ถ่ายละ ก็ต้องใช้กล้องGoPro จีนนะครับ ตรงนี้เนี่ยนัดเพื่อนไว้ 9:30 ไม่รู้ว่าจะโดนแกงหรือเปล่า เนอะเสียวอยู่ ถ้าโดนแกงขึ้นมาแล้วก็ทำใจอ่ะนะครับ แต่รู้ว่าผมไปผิดจุด meeting point ก็ไม่รู้ เดี๋ยวเดินไปดูก่อนว่าเขาบอก meeting กันตรง7-Eleven นะครับ แต่ข้างหลังผมเนี่ยมันก็จะมีแบบ อีกจุด meeting point หนึ่งมันเดินกันได้แหละประมาณนาทีหนึ่งเดี๋ยวเดินไปดูหน่อยว่าถึงหรือยัง เดี๋ยวว่ากันนะครับ เซ็งเหมือนกัน GoPro ร่วงนะครับแต่เอากลับไปเก็บบ้านแล้วหาเจอแล้วไม่งั้นนะเมียด่าตายห่าเลย ก็เดินไปดูตรงร้านกาแฟครับ เจอ คนรู้จักมาคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ย มันเป็นทางที่ไว้ขึ้นเขานะ ส่วนใหญ่เขาก็จะ meeting กันตรงนี้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีปั๊มเชลนะครับ นี่ก็เป็นซูพัน ขี่ผ่านเราไปนะครับ บรรยากาศโคตรดีเลย ก็เดี๋ยวจะออกไปขี่กันครับ ขึ้นเขานะครับขึ้นเขาเสร็จแล้วก็ลงมาแล้วก็กลับบ้าน ก็ประมาณนี้ครับ สนุกสนานระยะทางวันนี้ก็น่าจะสักประมาณ120 โลเนาะเป็นไมล์ก็ประมาณ60ประมาณ70 ไมล์ประมาณนี้ครับ70-80 ไมล์ไม่เกินนี้นะครับ ก็GoPro ใช้ไม่ได้แล้ว ก็ใช้มือถือกันแล้วกันนะครับ ไม่รู้เสียงชัดหรือเปล่า ครับนี่ก็ขึ้นมาพักข้างบนครับ คนเอเชียน้อยมากนะครับ ที่ผมเห็นน่าจะมีฟิลิปปินส์กับมี ญี่ปุ่นอยู่คนสองคนที่เหลือก็ผมเป็นคนไทยคนเดียวอีกแล้วไปไหนก็เป็นคนไทยคนเดียวผมไม่ค่อยเจอคนไทยขี่มอเตอร์ไซค์ถ้ามีคนไทยขี่มอเตอร์ไซค์แถวนี้บอกผมหน่อยนะอยากขี่มอเตอร์ไซค์กับคนไทยด้วยกันนะครับ ก็ รถเยอะครับวันนี้นี่ก็ ตั้งแต่ขี่มา 4-5 เดือนตรงนี้เนี่ยก็ตรงนี้ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ผมเจอรถเยอะที่สุดนะครับ ก็ทุกคนเห็นไหมครับใส่ชุดแข่ง ไม่ชุดแข่งก็ชุดหนังอะไรเงี้ยส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามันปลอดภัยแล้วก็บนเขาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ข้อดีอย่างหนึ่งวันนี้คือไม่มีตำรวจครับ ถ้ามีตำรวจนี่ที่ผมขี่มาเมื่อกี้นี่โดนแน่นอน มั่นใจเลยว่าโดนแน่นอนนะครับแต่เขาก็จะเตือนกันเช่นสมมุติถ้าผมขี่สวนเขาเขาเจอตำรวจเขาก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ว่าเฮ้ยตำรวจมานะตบหัวสองทีอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็บางคนก็ใส่หน้ากากบางคนก็ไม่ใส่หน้ากากเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมใส่หน้ากากครับปลอดภัย นะครับ ถึงแม้ตรงนี้จะอากาศโล่งๆก็แล้วแต่ นี่เลยครับที่เรียกว่า Newcomb Ranch ก็จะเป็นอะไรที่ old school มากนะครับ ดูกันไปยาวๆนะครับ
There is just straight freaking in. There's no rush.
โอ้มีอินเดียนด้วยไม่ค่อยเจอนะครับ เนี่ยครับนี่รถคันนี้ที่ผมเจอตรงปั๊มน้ำมันก็ขึ้นมาข้างบนเหมือนกัน นะครับ เดินทะลุไป อากาศดีมากครับเฮ้ยได้กลิ่นปุ้นด้วย ดูดไม่ได้ดูตอนนี้แย่เลยครับ นี่ครับ Ducati Scrambler
The mating call of the North American squid.
คันนี้รถเพื่อนผมครับ ซื้อ พร้อมกันกับอีกคันหนึ่งนะครับ ก็คนนี้ชื่อบ๊อบอยู่ลองบีชนะครับ จะให้ดูทะเบียนฮามาก ผมก็ถามเขาเฮ้ยซื้อรถพร้อมกันเหรอเขาบอกเขาไม่รู้เรื่องเลยจนกว่าผมทักนี่ครับ 24E5972 มาดูอีกคันนะครับ เป็นPanigale V4S 24E5978 ออกรถ พร้อมกันจดทะเบียนติดกัน แต่ไม่รู้ทั้งที่เป็นเพื่อนสนิทกันนะครับฮาดี ในระหว่างที่ผมถ่ายเนี่ยก็มีมอเตอร์ไซค์ตามมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมครับ ก็มีเนี่ยโอ้มากันเรื่อยๆแล้วเพราะวันนี้มันอากาศดีครับแคลิฟอร์เนียมันดีตรงที่ไม่มีหิมะนะครับ ตรงที่เราอยู่น้อยมาก ส่วนใหญ่ก็จะขี่ได้ตลอดทั้งปีนะครับซูมมาว่ากัน นี่นะครับก็ค่อยๆมากันละรถมาได้ทุกซีซีครับ จะแต่งตัวไงก็ได้นี่คริสต์มาสคริสต์มาสนี่
Huh?
How much is it?
$50. <laughs> No, no, no.
<laughs>
It's free.
โอ้
I just brought it up here to give it away.
อันนี้เนี่ยก็มีคนเอาน้ำขึ้นมาแจกครับ
Good.
แต่ว่าผมมีน้ำแล้ว ผมก็ไม่เอาครับ
There are going to be some people that are.
ใจดีมาก You are so kind
And you know what? Give them this clothes.
เนี่ยครับเขาเอาน้ำมาแจก น่ารักมากเลยเขามาจากChevrolet Corvette คันนั้นครับ ขี่ Corvette มาเอาน้ำขึ้นมาแจกคนข้างบน ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้ว ขี่ไปน่าจะสัก ประมาณ70ประมาณ80ไมล์ก็ประมาณ130โลทริปวันนี้นะครับ ก็จะเปิดสวิตช์ไว้ก่อนให้อุณหภูมิมันคลายตัวก่อนก็วันนี้โดยรวมสนุกมากครับแล้วก็อัด GoPro ไว้ GoPro จีนนะเพราะว่า GoPro ตัวใหม่ GoPro 9ผมมันตกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองไปตัดต่อดูแต่วันนี้สนุกมากครับแล้วก็อากาศดีใส่ชุดแข่งตอนนี้เหงื่อยังไม่ออกเลยนะครับ น่าจะขูดๆไปบ้างแหละนะ สนุกดีนะครับอยู่บนถนนเนี่ยผมกล้าบอกเลยคนไทยแม่ง เถื่อนกว่าเยอะเพราะบ้านเราไม่มี speed limit เราก็ใส่ของเราเต็มที่ใช่ไหม แต่ฝรั่งเขาก็ยังมียั้งบ้าง ขากลับผมก็วิ่งมา100กว่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็บนเขาก็อัดเท่าที่อัดได้ นี่ยางหลังนะครับ Pirelli Rosso Corsa 2 เคยเอาไป Laguna Seca ด้วยยางตัวนี้ก็หนึบดีนะครับสำหรับขี่ track day แถมทนด้วยนี่ใส่มาสักพักแล้ว ก็ยังทนอยู่ ตัวผมเป็นคนขี้ลืมครับนี่ จดไปเลยว่ายางหน้าเนี่ยสำหรับผมนะผมได้33ข้างหลัง34ตามสเปคผู้ผลิต โอเคครับวันนี้ก็สิ้นสุดทริปแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยวต้อง กลับไปสารภาพบาปก่อนว่าทำ GoPro แตก แต่โชคดีซื้อประกันไว้ครับก็เดี๋ยวก็เปลี่ยนนะครับสวัสดีครับ